ต้นหนาวต้นหนาวทำอะไรอ่ะ
เครื่องชั่งเสียดิชั่งน้ำหนักแตงโมไม่ได้เลยก็เลยต้องกะเอาเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้เครื่องชั่งกันแล้วเพราะเขาใช้
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การสร้างความสัมพันธ์ของรูปเรขาคณิตทรงรีในการวัดน้ำหนักของแตงโมค่ะ โดยโครงงานนี้มีวัตถุประสงค์ที่มาและความสำคัญ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่เราค่ะ โดยวิธีการวัดน้ำหนักของแตงโมได้จากการดิสหมุนรอบแกนในเรื่องของแคลคูลัสค่ะ
อีกทั้งเรายังนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ร่วมกับ OpenCV เพื่อให้การใช้งานในการวัดแตงโมของเราง่ายขึ้นไปอีกค่ะ
วิธีการของเราก็ง่ายๆนะครับ เริ่มจากการเก็บรวบรวมข้อมูลของแตงโมนำข้อมูลของแตงโมที่ได้มาสร้างสมการนะครับทำให้เราได้สมการการหาปริมาตรของแตงโมจากการดิสหมุนรอบแกน x นะครับ จากนั้นหาค่า r square ซึ่งสามารถบ่งบอกถึงความแม่นยำของตัวสมการได้นะครับ
และสุดท้ายนี้เราก็นำสมการที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการเขียนโปรแกรมลงใน OpenCV หลังจากนั้นทดลองใช้โปรแกรมและทำการตรวจสอบ โดยในการวัดแตงโมนี้เรากำหนดให้แตงโมอยู่ห่างจากกล้องที่ใช้ส่องประมาณ หกสิบ เซนติเมตร ก็จะได้ระยะที่น้ำหนักเสถียรที่สุดค่ะ
จากการที่เราไปวัดแตงโม แล้วก็เปรียบเทียบกับสมการแตงโมที่เราหามานะคะ จะได้ค่า R square อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งเป็นค่าที่อยู่ในระดับที่ดีถึงดีมากนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกับระบบ OpenCV แสดงผลแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและก็ง่ายต่อการใช้งานในอนาคตค่ะ
เป็นยังไงบ้างคิดว่าพอจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตไหม
โห อันนี้มันสุดยอดมากเลย เดี๋ยวเราต้องไปลองใช้ก่อนล่ะ
ใช่
เพราะใช้แล้วช่างฟิตมัวลิขิตได้
พอใช้แล้วช่างฟิตมัวลิขิตได้